ถ้าผู้จัดการมรดกที่เป็นทายาทที่มีสิทธิ์ในทรัพย์เนี่ยจะสวมหมวกสองใบ ใบหนึ่งคือเป็นผู้จัดการมรดกอีกใบหนึ่งคือเป็นผู้ได้รับทรัพย์ สมมุตินางขอภรรยาของนายกเนี่ย มาฟังอาจารย์หมูเนี่ยรู้ขั้นตอนในการตั้งผู้จัดการมรดก ในนางขอก็ดูเลยค่ะ คนที่มีสิทธิ์ในทรัพย์ของนายกที่ไปจากโลกนี้มีใครเรามีลูกหนึ่งคน มีนางขอเป็นภรรยาและก็พ่อแม่นายกอยู่ อาจารย์บอกว่าทายาทสายโลหิตมีหกลำดับลำดับต้นคือผู้สืบสันดานลูกใช่ไหมลำดับที่สองพ่อแม่ลำดับที่สามพี่น้องลำดับบิดามารดาลำดับที่สี่พี่น้องลำดับบิดามารดาลำดับที่ห้าปู่ย่าตายายลำดับที่หกลุงป้าน้าอาลำดับต้นอยู่ลำดับถัดไปไม่ได้ยกเว้นพ่อแม่ กรณีอาจารย์ยกตัวอย่างในกอมีลูกกับมีพ่อแม่อยู่ เพราะฉะนั้นนางขอจะตั้งผู้จัดการมรดก สามารถดำเนินการได้เอง จดไว้เลยค่ะขั้นตอนการตั้งผู้จัดการมรดกที่สามารถดำเนินการได้เอง อาจารย์แนะนำไปหลายคนแล้วค่ะ ทำตามแล้วชัดเจนอาจารย์ขอบคุณมากตั้งผู้จัดการมรดกเสียค่าดำเนินการไปสองร้อยบาท นั่งขอไปที่อัยการจังหวัดทุกท่านรู้จากอัยการจังหวัดใช่ไหมไปปรึกษาเขาเขาจะมีอัยการเพื่อประชาชนเรื่องการตั้งผู้จัดการมรดกเอาแบบฟอร์มมาค่ะ เมื่อได้แบบฟอร์มมาแล้วนางขอจะต้องให้ลูกทายาทที่มีสิทธิ์ในทรัพย์ของนายกลูกค่ะพ่อแม่ค่ะเห็นชอบค่ะว่าให้นางขอเป็นผู้จัดการมรดกค่ะ แล้วรวบรวมไปให้อัยการแล้วก็เสนอศาลก็ถาศาลก็ทำขั้นตอนมีการไต่สวน เรียบร้อยแล้วศาลก็จะดำเนินการทำขั้นตอนเมื่อศาลมีคำสั่งตั้งนางขอเป็นผู้จัดการมรดก สิ่งที่ผู้จัดการมรดกจะต้องทำนางขอจะโอนทรัพย์ของนายกโดยอัตโนมัติไปเองไม่ได้ ผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ ผู้จัดการมรดกคือตัวแทนที่ทำแทนทายาททุกคนใครเข้าใจผิดบางคนบอกว่าอาจารย์ ตั้งผู้จัดการมรดกมาสิบปีแล้วผู้จัดการมรดกโอนทรัพย์เป็นของตัวเอง หาประโยชน์ในทรัพย์จะทำอย่างไรดี ถ้าเกิดเจอแบบนี้นะหนึ่งปีต้องเสร็จนะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีคุณคุณอ๋อยค่ะ ถ้าหนึ่งปีไม่เสร็จอะคนไหนที่ผู้จัดการมรดกหนึ่งปีไม่เสร็จนี่ร้องต่อศาลค่ะผู้จัดการมรดกตั้งโดยศาลถ้าผู้จัดการมรดกไม่ทำงานหรือผู้จัดการมรดกไม่ชอบมาพากลหรือผู้จัดการมรดกไม่แบ่งทรัพย์ ร้องต่อศาลค่ะ เปลี่ยนผู้จัดการมรดกยกเลิกผู้จัดการมรดกค่ะ ตั้งผู้จัดการมรดกขอเสนอไปตั้งผู้จัดการมรดกแทนคนเดิมค่ะ แบบนั้นไงอาจารย์ยกตัวอย่าง คือท่านมารู้กฎหมายเนี่ยท่านจะได้เปรียบนะ